เอออันนี้แหละนะเออใช่ ทำไมลงนี้ อ๋อ โอเคเฮ้ยมึงเย็นนี้ทำงานเสร็จเราไป สังสรรค์กันไหม
ไปดิ ไปไป
ไปร้านไหนอะ
เอาปะ ไปร้านไหนดี
เอามึงเดี๋ยวกูไม่มีตังค์ว่ะเดี๋ยวกูขอลองโทรหาแม่กูก่อน
เออเออเออเยี่ยม เนาะ
ฮัลโหลครับแม่ แม่ฮะนุงยังไม่ได้จ่ายค่าไฟหอเลยอ่ะนุงขอตังค์จ่ายค่าไฟได้ไหมมัน3,000กว่า ครับผม ครับแม่ขอบคุณครับ
เอาปะ
เอา
ได้ยัง
ได้แล้วกูไปเอาของก่อน
เออโอเคเจอกันตอนเย็นหอกูนะ
ได้ได้
ไปหอโยตุ
แก้ว
หมดแก้วเด้อหมดแก้วเด้อสู
มึงเหล้าหมดแล้วอ่ะ
หืมมา
เหล้าหมด
กูเลี้ยงต่อสองขวดไป
เฮ้ย สุดยอด
เออดีเลยเนี่ยเลี้ยงต่อสองขวดเนี่ย
เอา พวกมึงดูเวลาหน่อยกี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้ววะ
6 โมงแล้วนะมึงกินต่ออีกเหรอ
เฮ้ยกูเลี้ยงนะ
ไอ้ตื่นมากินสิวะ
อย่ามายุ่งกับกู
เอ้ยเนี่ยมีคนเลี้ยงนะมึง
อ่อนแอ
เออกูเลี้ยงเลยนะ
ไม่รู้เรื่องมึง
เนี่ยอุตส่าห์มาเลี้ยง
ไปต้นมาพากูซื้อกูมา
เออนี่กูจะไปซื้อมึงต้องกินนะเนี่ยเออกูซื้อต้องกิน
อ่า อืม อืม โอ้ย
ไหวเปล่าวะเนี่ย
มึงขับไปดีดีจะอ้วกแล้วเนี่ย
เอ้ยกูไม่ไหวว่ะมึงขับสิ
อ๋อไอ้เหี้ยได้กูขับเองสัตว์เอ้ยมึงไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เอาสัตว์ไปตบเกียร์ให้กูด้วย อืม
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ยรถพยาบาลไหนวะรถพยาบาล เพื่อน คุณหมอคุณหมอมาช่วยด้วยคุณหมอ
ไหวไหม
อย่าเพิ่งมุงนะคะถอยออกไปหน่อย